สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องเจ๊สวยรวยทรัพย์นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเว็บสามารถเบ็ดเช่นเคยนะคะ เรามีสูตรดีๆจะมาแนะนำกันอีกแล้วค่ะ โดยการใช้ 3 ตัวบนหารด้วย 777% นะคะ เดี๋ยวเราไป test สูตรกันเลยค่ะ เลือกยี่กี1 2 3นะคะ รอบที่จะ test ของเราคือรอบที่ 55 ค่ะ หารด้วย 777% กดเท่ากับได้ 3 กับ 6 นะคะ รอบนี้หลุดนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราลองรอบต่อไปกันดู เอา 754 นะคะ 754 หารด้วย 777% ค่ะ ได้ 7 กับ 0 นะคะ 0 เข้าล่างค่ะ ต่อเลยค่ะ 689 หารด้วย 777% นะคะ ได้ 8 กับ 6 ค่ะ 8 เข้าล่างเช่นกันค่ะ ไปต่อค่ะ 727 หารด้วย 777% ค่ะ เท่ากับ 3 กับ 5 นะคะ 5 เข้าบนนะคะ 5 เข้าล่างด้วยอันนี้ เดี๋ยวรอบนี้เราเทสเพื่อจะไปแทงจริงแล้วนะคะ ผลที่ได้คือ 3 กับ 5 นะคะ ไปเลยค่ะ ไปแทงกันเลย กดแทงหวยเลือกยี่กี1 2 3 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง 19 ประตู ใส่เลขค่ะ แล้วก็ตรวจสอบยอดเงินนะคะ ที่จะใช้แทง ครั้งนี้จะลงตัวละ 20 บาทนะคะ วางเดิมพันค่ะ ไปรอผลรางวัลกันเลยค่ะ
A few minutes later.
เงินเข้ามาแล้วนะคะ 3,600 เราไป refresh ดูเลขที่เข้ากันดีกว่า 3 เข้าบนค่ะ แล้วก็ 3 เข้าล่างด้วย ไปต่อค่ะ เราเอาไปแทงต่อ 4 6 3 นะคะ หารด้วย 777% เช่นเดิม ผลออกมาได้ 9 กับ 5 ค่ะ เอาเลขนี้ไปแทงกันเลย เลือกเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ ครั้งนี้ใส่ 30 บาทค่ะ
A few minutes later.
ไปรอดูผลกันค่ะ เงินเข้ามาแล้ว 2,700 นะคะ เราไปรอดูเลขกันเลยที่เข้า 9เข้าล่างนะคะ เราไปเทสกันต่อค่ะ วันนี้กะจะทำให้ได้สัก10,000 กว่าบาทก็พอ แล้วก็เลิก ไม่โลภ ผลที่ได้คือ4กับ6ค่ะ เอา4กับ6นี้ไปแทนกันเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่10,000แล้วนะคะ แต่ ขออีกสักตาหนึ่ง <laughs> กดเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ รอบนี้ใส่40ค่ะ เล่นทบยอดไปเรื่อยๆ
A few minutes later.
เงินเข้ามาอีกแล้วค่ะ 3,600 ไปดูกันค่ะ นี่เลย6กับ4เข้าล่าง2ตัวเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ยอดเงินที่เราพอใจและก็คิดเอาไว้แล้ว เป็นไงกันบ้างคะ กับสูตรที่ให้ดูไป แค่ใช้ 777% มาหารแค่นั้นค่ะ ก็ได้สูตรดีๆยี่กีแล้ว แต่ทางเรายังมีสูตรอื่นๆอีกนะคะ ถ้าใครอยากได้สูตรหรืออยากเข้ากลุ่มหวย VIP ทักมาเลยค่ะ ที่ LINE @สามารถโปรนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องกันด้วยนะคะ
หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์ สามารถโปร สามารถโปร แอดมาได้เลยที่ LINE @สามารถโปร